สวัสดีครับ ผมซันอัศวินนะครับ แต่งกระบะ XLS ยังไงให้เท่เหมือน Raptor เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ ในราคา เจ็ดแปดเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ครับ เลขมังกรเลยนะครับอาอย่างแรกเลยที่เห็นนะครับ จะเป็นกระจังหน้านะครับ FORD อันนี้จะเป็นชุดแต่ง Raptor นี่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวกันชนหน้าเนี่ยครับคุณลูกค้าเนี่ยได้เปลี่ยนเลยนะครับ ถอดอันเดิมออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดแต่งของ Raptor นี่อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบสีดำสีดำด้านนะครับ ให้อารมณ์แบบเท่ๆแบบดำทั้งคันนะครับ มาเดิมๆเนี่ยจะเป็นตัวแบบสีบรอนซ์เงิน อันเนี้ยเราก็ทำสีให้มาเป็นแบบสีดำด้านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านข้างนะครับ คิ้วล้อเป็นยังไงนะครับ คิ้วล้อก็ยังเป็นแบบ ห้า นิ้วแบบตัวเจ้าแบบ Raptor เลยนะครับ ห้าจุดห้า นิ้วครับผมนี่ครับ แล้วก็เปลี่ยนล้อให้ด้วยนะครับ เป็นขนาด ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ใส่ยางเป็นยางซูแม็กนะครับ แล้วก็เป็นตัวของ All Terrain นะครับ รับรองว่าเท่แน่นอนนะครับ ในราคาที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับผมก็ได้แบบ Raptor แล้วครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างก็ยังตกแต่งเป็นแบบสีดำนะครับ เป็นคิ้วกันศาสตร์ลูกค้า request มาอยากได้แบบราวหลังคาแบบดำด้านก็ยังสามารถทำได้นะครับ นี่ จะมีเจ้าตัวเบ้ารองกันมือด้วยนะครับ เป็นแบบสีดำด้าน แล้วก็มีลูกเล่นนิดนึงก็คำว่า Ranger เป็นสีแดงเป็นไงครับ สวยๆเลย แล้วก็นี่ครับด้านข้างนี่ที่ขาดไม่ได้เลยที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปว่าเป็นตัว Raptor นี่ครับ มีสติกเกอร์ Raptor แล้วก็มีรอยคาดด้วยสวยๆเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมพามาดูด้านท้าย ด้านท้ายก็ยังตกแต่งแบบครอบไฟท้ายนะครับ เป็นสีดำด้าน แล้วก็มีคำว่า Ranger เป็นสีแดงนะครับ นี่ อีกอย่างหนึ่งนี่ครับ เป็นตัวครอบกระบะท้ายนะครับ เป็นคำว่า Ford นะครับ แล้วก็จะเว้ากล้องมองหลังเป็นโลโก้ Ford ให้นะครับ ก็ยังตกแต่งเป็นสีดำด้านนะครับ ลูกค้า request มาว่าของเดิมมาคืนหรือเปล่า เราคืนให้คุณลูกค้าทุกชิ้นเลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากได้เป็นตัวราคาไม่ถึงล้าน ราคาเบาๆ แล้วก็อยากแต่งแบบเท่ๆเลยนะครับ ผมสามารถแต่งให้ได้นะครับ หรือว่าลูกค้าอยากได้แม็กลายอื่น หรือว่าอยากได้ยางแบบยี่ห้อไหนเนี่ย ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ หรือว่าอยากได้แบบชุดแต่งวาย มีรถสีอะไรทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย สามารถสอบถามผมได้นะครับซันอัศวินสนใจนะครับ สอบถามผมได้เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด แปด สอง หก เก้า เจ็ด สี่ หรือ walk in มาที่ Ford สาขาพระราม ห้า ได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ